วันนี้พระในวัดของเราตาม รายงานพระ43รูป ลงมาฉัน36งดฉัน7นาค1ในวัดของเราในขณะนี้นะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช 2559 กฐินวัดต่างๆก็ เข้มงวดไปเรื่อยๆ เดือน12เพ็ญเป็นวันสิ้นเขตกฐิน จากนี้ไปก็คงจะไม่นาน <coughs> ก็คงหมด เขต กฐินหมดเขต ก็ออกพรรษาแล้ว1 เดือนนะ ออกพรรษาแล้ว1 เดือนเป็น หมดเขตของกฐินจากนั้นก็เป็นผ้าป่าละ จะจัดใหญ่ขนาดไหนก็เป็นผ้าป่า ไม่ใช่กฐินกฐินเนี่ยหมด <coughs> พระบัญญัติของพระพุทธเจ้า แต่ถึงยังไง พระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน หลวงพ่อในนามที่ว่าเป็น หัวหน้าของวัด หลวงพ่อเองก็มีแต่ย้ำเตือนกล่าวย้ำอยู่เสมอ ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาท เหมือนกับชาวนา ชาวนาพ่อแม่ลูก อยู่ในธรรมบท วันไหนท่านก็เตือนกันกล่าวย้ำกันว่าจะตั้งอยู่ในความประมาทพวกเรา ให้พร้อม ให้ประกอบคุณงามความดี ให้คิดดีทำดีพูดดี พอต่อมาก็คนหนึ่งตาย ตายก็ไม่มีผู้ใด สลดสังเวชเพราะว่าเราได้คิดไว้แล้วอีกสักวันหนึ่งข้างหน้า พวกเราจะต้อง แยกย้ายกัน เพราะต่างคนก็ต่างคิดในใจ ต่างคนก็ต้องต่างประกอบคุณงามความดีไว้ในใจ เราคิดไว้แล้ว ว่าอีกสักวันหนึ่ง ข้างหน้า เพราะทั้งการกล่าวย้ำเตือนกันถึง ภัยที่จะมาถึง ดีกว่า ที่พวกเราไม่คิดขนาดพวกเราย้ำเตือนกันขนาดนั้นพอถึงภัยวิบัติมาถึงจริงๆบางทีก็ ใจสั่นขาสั่นแขนสั่นทำอะไรไม่ถูกอีกเหมือนกัน ทั้งที่เราคิดไว้แล้ว ถ้าหากคนไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิด ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นมาในกลุ่มในหมู่ในคณะของเราเลย ในเมื่อนั้นมาถึง พวกเราจับอะไรไม่ถูกจับต้นชนปลายไม่ถูก เพราะอะไรเพราะว่า ไม่คาดคิดนะ และขอให้พวกเราทุกๆท่าน ที่กล่าวทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้กล่าวย้ำว่าให้พวกเรากลัวขยาด ต่อมรณะภัย แต่พระพุทธเจ้าในหลักของพุทธศาสนาก็อย่างที่หลวงพ่อเคยย้ำเคยกล่าวพระพุทธองค์ว่าให้ระลึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออก อันนี้ก็คือที่พระพุทธองค์ได้ตรัส ว่ากล่าวแนะนำสั่งสอนพวกเรา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอยู่ในสถานที่ใด สรุปแล้วคืออย่าตั้งอยู่ในความประมาทประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุด ถ้าว่าขาดสติก็คือขาดความเพียร ขาดเรื่องจิตภาวนา ถ้าจิตใจอยู่กับตัวเอง ถึงจะอยู่ในอริยบทใด ก็คือความเพียรติดต่อสม่ำเสมอ นี่แหละคือการภาวนาสำหรับ พวกเรา ผู้ปฏิบัติ แต่โดยมากมันจะขาดนั่นแหละเป็นส่วนมาก แต่ถึงจะขาดเป็นส่วนมากก็เถอะอันนั้นคือเราก็คิดว่าอันนั้นคือ ไม่ใช่ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ทำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีท่านว่าให้มีสติสัมปชัญญะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะนั้นขอให้พวกเราให้มีสติ อยู่กับตนเอง การอยู่กับตนเองมีสติอยู่กับตนเองนั่นแหละ เหมือนกับภาวนาอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าว่าพวกเรานั่งขัดสมาธิ นั่งหลับตาขัดสมาธิก็จริง อากัปกิริยาคือนั่งสมาธิ แต่ใจของเราปุงฟุ้งออกไปข้างนอกไม่อยู่ในไปไม่รู้ว่าอยู่ในทวีปไหนประเทศไหน ไป มั่วสุมร้านอาหารไหนคุยกันอยู่ที่ไหน อันนั้นคือการส่งออกไปข้างนอกถึงจะนั่งภาวนา อากัปกิริยาคือการนั่งภาวนาแต่ว่าจิตใจของเรา ส่งสายออกไปข้างนอกอันนั้นไม่ใช่ภาวนานั่งคิดนั่งปรุงนั่งฟุ้งนั่งซ่าน เพราะนั้นเรื่องภาวนาเนี่ย ท่านไม่ได้ มีอากัปกิริยานั่งแต่ว่าให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ในทุกอิริยาบถ อันนี้ให้พวกเราให้เข้าใจเอาไว้นี่แหละคือภาวนา คือทำจิตให้อยู่กับตัวเอง ถ้าจะทำยังไงจึงจะทำได้ก็ต้องฝึกหัดไปทีละน้อยละน้อยละน้อยนะ ในเมื่อเราฝึกหัดไปทีละน้อยละน้อย ต่อไปมันก็เป็น นิสัยเรียกว่าเป็น ที่ตั้งใจและเป็นที่มุ่งมั่น ที่เราจะทำให้จุดนั้น ให้ได้ ในเมื่อเราทำ มีความพยายามมีความตั้งใจอยู่ อีกสักวันหนึ่งมันก็ สั้นเข้ามาสั้นเข้ามา เหมือนกับทีแรก เอาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มันไปหากินห่างไกล ต่อไปเราก็พยายาม ดูแล ปกป้องเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ผลในสุด แล้วก็มา เอาเชือกมัด ผูก ติดกับหลัก จากนั้นมันก็นอน มันก็นอน พอมันจะขยับเราก็รู้ว่ามันจะขยับ เพราะอะไรสติเราทันมัน นี้ก็เหมือนกัน ใจของเราทีแรกมันก็อยู่ห่างไกลไม่รู้ไปทวีปไหน แต่เรามีความพยายามมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น พยายาม หน่วง เอาสติเข้าไปจับไปไล่ต้อนมา ให้มันอยู่เข้ามาอยู่ในกายของเรา ผลในสุดพอมาอยู่กำหนดลมหายใจเข้าออกมันก็อยู่ ถึงจะอยู่ก็เถอะมันก็ยังปรุงออกไปข้างนอกอยู่เป็นบางครั้ง แต่ก็พยายาม ผลที่สุดมันก็เน่งสติกับจิตควบคุมกันอยู่ จากนั้นก็นิ่งพอนิ่งเสร็จแล้ว พอมันจะขยับสติแล้วก็ทันมันอีก ขณะที่ใจมันจะออกจาก เคลื่อนจะขยับออกจากที่ นี่แหละ มันเรา ถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจอยู่ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านอันนี้ก็คือวิธีการที่จะทำจิตใจให้สงบ ให้มีสติสัมปชัญญะ ในการก้าวเดินและการเป็นอยู่ทุกอิริยาบถ ในเมื่อ จิตใจสงบเป็นพื้นฐานพอสมควรแล้วนะ เราจะนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาก็เป็นเกิดปัญญาที่แท้จริงได้เพราะอะไรเพราะว่าจิตไม่หิวไม่โหย จิตเป็นสมาธิ จิตเน่ง จิตฝึก ดีพอสมควรแล้ว ไม่ใช่ฝึกดีแล้วนะจิตฝึกดีพอสมควรแล้ว ในเมื่อจิตฝึกดีพอสมควรแล้ว เราจะให้มันทำการงานเรื่องอะไรคิดเรื่องอะไร พิจารณาเรื่องอะไร เห็นได้ พิจารณาอสุภะปฏิกูลพิจารณา โลกธรรมแปดลาภยศสรรเสริญสุข สุดแท้แต่ใจของเรามันไขว่คว้าหรือมันติดข้องอยู่จุดไหน เราก็พิจารณาเปรียบเทียบโลก เปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบในเปรียบเทียบโลกวัฏสงสาร อยากจะให้ได้อย่างใจเราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ไหมใจ เนี่ยเมื่อจิตใจของเราเป็นสมาธิแล้ว เราจะพิจารณาจุดใดมุมใด มันก็โน้มน้าวเข้ามาหาสู่ธรรม มันก็เห็น สู่จุดอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นทั้งนั้นเพราะอันนั้นคือจุดใหญ่ เพราะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวตนของเราที่จะเราไปตกแต่งได้ เด็กตกแต่งได้อยู่ร่างกายตกแต่งได้ขนาดไหนมันหิวก็เอาอาหารให้ทาน กระหายน้ำก็ดื่มน้ำให้กิน แต่ถึงจะกิน หาย ดื่มหิวกระหายขนาดไหนก็เถอะนะ แต่ความแก่ของร่างกายมันเป็นไปตามสภาพของมันเนี่ยเราต้องคิดดูจุดนั้นอีก เลี้ยงพอประทังประทังประทังไปผลที่สุดมันก็ถึงจุดจบของมันอีกเหมือนกัน เพราะนั้นจุดใหญ่นั่นคือจุดอนิจจังตัวนั้นของไม่เที่ยงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นมิใช่ตัวตนของเรา สิ่งเหล่านี้เราจะพิจารณาในมุมมองใดก็ให้เห็นมุมมองของแนวความคิดของเราเราไปติดไปข้องอยู่ใน ลาภในเงินในทองในทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันเป็นของเราจริงไหม ในเมื่อจิตใจของเราผ่านสมาธิจิตใจของเรานิ่งนะเราพิจารณากันกรองดูจุดนั้นอีก มันก็ไม่น่าจะใช่อันนั้นเพียงปัจจัยอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็มีความหมายมีความจำเป็น ในเมื่อเราตายไปแล้วก็สมบัติก็เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นของโลกไปไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด ใครไปรับไปก็คือว่าเป็นของคนนั้นอีกสักวันหนึ่งคนนั้นก็ทิ้งไปอีก ก็ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดไปอีกอันนี้เป็นสมบัติมันอยู่ในโลกเนี่ย ในเมื่อเราจิตใจของเราผ่านความสงบเราจะพิจารณาในมุมใดเรื่องลาภก็ดีเรื่องยศก็ดีเรื่องสรรเสริญก็ดี เมื่อเขาสรรเสริญแล้ว เมื่อขณะยังมีชีวิตอยู่นะก็ดีคนยกยอปอปั้นสรรเสริญ แต่เมื่อเราตายไปแล้วนะตัวของเราได้อะไรก็ใช่มีชื่อเสียงอยู่ แต่ชื่อเสียงเหือดแห้งหายไปตามลำดับอีกเหมือนกัน แต่จะไปคิดว่าเขาจะสรรเสริญ ทั้งหมดไม่ใช่นะพวกที่ด่าเราก็มีตั้งเยอะแยะไป อย่างพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกันบรมครูนะท่านทำคุณคุณูปการให้กับโลกมากต่อมาก คนที่ต่อต้าน พุทธศาสนาก็ไม่ใช่น้อยอีกเหมือนกัน คนที่ต่อต้านก็คือคนที่นินทานั่นแหละ เพราะนั้น ลาภยศสรรเสริญ สุขทุกข์โลกธรรมแปดมันอยู่ในโลกเนี่ย เพราะนั้นเราอยู่ในสถานะไหน เราก็รับ แต่เราก็รู้ ทั้งรับด้วยทั้งรู้ด้วยว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ใช่ของจิรังถาวร มันอยู่ในไตรลักษณ์ทั้งหมด นี่แหละ เพียงโลกธรรมเท่านี้เราก็พิจารณา ให้เห็น แต่บางท่านบางคน พิจารณาถึงมรณะพิจารณาถึงอสุภะพิจารณาถึงความตาย พิจารณาถึง อย่างอื่น ไม่ชัดเจนแต่พอพิจารณาถึง โลกธรรมแปดเนี่ยมันชัดเจน เพราะ เราอยู่ในสถานะไหน แต่อย่างพระกรรมฐานไม่มีโลกธรรมแปด ยังเป็นพระน้อยพระหนุ่มเราก็ต้องพิจารณาถึงมรณะนุสติ และลึกถึงความตาย อีกสักวันหนึ่งนะเห็นไงพระหนุ่มพระน้อยตาย เด็กกับหนุ่มกว่าเราตายมีเห็นไหม เราเป็นอย่างนั้นบ้างไหม อันนี้เราอยู่ในสถานะไหน เมื่อจิตใจของเราผ่านความสงบจิตใจของเราสงบนะคือว่าสงบคำนี้แหละจุดนี้แหละเป็นพื้นฐาน ถ้าเราจิตใจสงบเป็นพื้นฐานแล้วเราจะพิจารณามองอันไหนมันจะเห็นชัดเจน ในสถานะหรือในเรื่องนั้นๆในขณะนั้นๆในเมื่อมันเห็นชัดเจนมันก็ดิ่งเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจทั้งหมด มันไม่ใช่อื่นไกลใจไปผูกพัน ใจไปให้ความสำคัญ ความรู้สึกนึกคิดของเราไปให้ความสำคัญ ไปอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นตัวตนของเรา แต่ที่แท้ในสิ่งเหล่านั้น มันเป็นตามสภาพของมันอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา จะว่าเงินที่ได้มาเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ใช่เมื่อเราได้มาอีกสักวันหนึ่งมันก็ไปของคนอื่นก็เป็นสมบัติของคนอื่นไป เมื่อเราจ่ายเข้าไป เราใช้ไป คนอื่นก็ได้ไปเขาว่าเป็นของตัวเองเพราะในสุดก็อยู่กับกระเป๋าตัวเองไม่นานก็ไปจากคนอื่นอีก ผัดเปลี่ยนเวียนกันไปเรื่อย นี่แหละ อันนี้แหละสมบัติผัดกันชมผัดกันใช้ นี่ถ้าหากว่าเรา เราภาวนาจิตใจของเราสงบนะเราจะมองเห็นภายนอกเราก็เห็น ภายในใจของเราการเคลื่อนไหวภายในใจของเราตุกติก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  ความรู้สึกนึกคิดของเราก็เห็นอนิจจังของไม่เที่ยงในใจของเราอีกต่างหากเลย มันย้อนกลับมาหาตัวผู้รู้คือใจใจตัวนี้ก็เป็นตัวอนิจจังอีกเหมือนกัน มันไปมองข้างนอก ว่าให้เป็นอนิจจังแต่ตัวการข้างในเนี่ยเป็นตัวการใหญ่ตัวอนิจจังตัวเนี้ย ที่มันรู้สึกนึกคิด พอนึกคิดขึ้นมาไปในทางที่ดีก็ดีใจ ได้เปรียบ ว่าตัวเองได้เปรียบ คิดถูกทำถูก ได้ลาภยศสรรเสริญสุขมา ดีใจ มันพองขึ้นมา ตัวพองขึ้นมาก็เป็นอนิจจังกัน พอมันเสียไป เสียเล่ห์เสียเล่เสียเหลี่ยมเสียชั้นเสียเชิงไปเสีย ใจมันตก มันทุกข์ นี่แหละ มันของไม่เที่ยง มันขึ้นมาแล้วมันลงไป มันลงไปแล้วมันขึ้นมา มันอยู่มีอยู่อย่างนี้อยู่ในจิตในใจของปุถุชน ใจของเราที่มันเสื่อมลงไป มันก็ทุกข์ พอมันขึ้นมาได้อย่างใจมันก็ฟูนะ สรุปแล้วก็คือมัน ทั้งฟูทั้งแฟบทั้งฟูทั้งแฟบทั้งฟูทั้งแฟบอยู่ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีทั้งภพทั้งชาติมันอยู่ในกฎอนิจจัง ทุกขังอนัตตาอยู่ในจิตใจนี่แหละ ในเมื่อเรามองเห็นจุดนี้คือใจของเราเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหม พอมันไหวไกวมันหวั่นไหวไกวแกว่งอยู่มันจะสุขได้ยังไง สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นจะยึดว่าเป็นของเราตลอดไปได้ใช่ไหมใจ ไม่ได้ นี่แหละอันนี้แหละคือมาพิจารณาเปรียบเทียบนอก เปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบใน เปรียบเทียบให้ เรื่องต่างๆแล้วมันย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้ผลที่สุดมาปล่อยวางที่ใจ เราจะไปปล่อยเราจะไปยึดมั่นถือมั่นได้ขนาดไหนใจของเรานะ มันน่าจะรู้เท่ารู้ทันแล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นเบื่อหน่ายทั้งหมดเบื่อทั้งหมดหน่ายทั้งหมดคลายทั้งหมด จิตใจก็หลุดพ้นจาก บ่วงของกิเลสคือราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในจิตใจเป็นไทยเป็นไทยเป็นอิสระ ไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของเราเองเป็นเราเองเรา จะว่าเราก็ใช่ จะเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นอมตะจิตอมตะธรรม เป็นสิ่งที่ อยู่ในจิตใจของเราเรารู้จะเรียกอะไรก็ถูกทั้งหมดถ้ามันพ้นทุกข์ไปแล้วหมดกิเลสแล้วนะ ถ้ามันยังมีกิเลสครอบคลุมอยู่พูดยังไงมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของตัวตนของเราอย่างเก่านะเพราะมันยังมีกิเลส ยังเป็นนักโทษอยู่ฮะ ถ้าเป็นอิสระเป็นอิสระ เป็นไทยแล้วนะ ไม่ ยึดมั่นถือมั่นแล้วนะปล่อยวางแล้วนะ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสแล้วนะนั่นแหละความบริสุทธิ์ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนนะมันออกไปจากใจทั้งหมด เพราะนั้นขอให้พวกเรา พระเณรลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมผู้ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติ อย่าไปมองข้ามจุดนี้ ถึงจะภาวนาจิตใจพยายามทำจิตใจให้สงบแต่เมื่อสงบแล้วนะ ก็พิจารณาเมื่อพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้วนะ ก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจก็ปล่อยวางอยู่ที่ใจทั้งหมดนะหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตนีนะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตา
ปวัติโต สัพพเวรมติ กันโต นิ บุโต จตุวังภวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลัง
กะโตเวปัสสนานัง
ตังธัมมังวิชาณตัง อาเกบุเทปัสสนานังนาคีนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อากาสมิงดานังนรตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อากาสาดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เทวะภูโตมนุสโสวา อากาปโตปโมทติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ
สดาโสที ภาวันตุเต